เคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 02662 6 บริษัทหนานหยางถงเหินถังจื้อเย้ากรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลหาซื้อได้ประเทศบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาคู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำ
รูปร่างดีเหลือเกินนะครับชกในเกมตั้งรับแล้วก็ออกแค่
ปรับตัวนะครับจากมวยไทย5ยก3ยกนี่ก็เพชรนิรันดร์กระดูกอุ้ยมีหมัดโอ้แข้งซ้ายครับ เหมือนกันครับ
โอ้ยเผลอแวบเดียวครับ แหมมาอีกแล้วครับแหมหมัดมาอีกแล้วเพชรนิรันดร์
โอ้ดูว่าประมาทไม่ได้เลย
ยืนใกล้ๆงัดศอกมากดแขนไว้ครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่กดแขนไว้
ให้เกียรติเป็นผู้แทนในการมอบต้องขอขอบพระคุณครับ ขอบคุณทางบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยแอนตาซินก็มอบสวัสดิการค่ารักษาให้โอ้โหนี่ครับอาจารย์ไพฑูรย์ต้อง
ล็อกได้ดีแล้วก็มีหมัดนี่บวกเข้าไปหล่นแล้วเอาจะเช็คบินเลยหรือเปล่านะครับพยายามจะเร่งเกมเลยนะครับเพชร
ด้วยผู้ใหญ่บ้านที่ชกมวยได้นิดหน่อยครับโอ้โหดู
เอาคืนได้ไม่ได้ครับอีกมากประสบการณ์แบบนี้ได้เปรียบนี่ก็ลำบากครับเจอบวกครับ แข้งขวาซ้าย
โอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเกาเหลียนยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมนะครับพร้อม
ยากหน่อยครับเก็บอาวุธเก่งอะครับ เนี่ยครับล็อกรวบโอ้ยขวางแทงอ้าวมา ขวางแทง แข้งขวา เวียงหมัดตามด้วยแข้งตอนนี้ต้องเปิดเกมเดินหาแล้วครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปไหน
เพชรนิรันดร์ตีกันเชียงหนีไปเรื่อยนะครับพอเข้า
นะครับ หรือว่าดาบรันสารคามผู้ชนะของเราครับฝ่ายน้ำเงิน รุ่นพี่สุด